สวัสดีค่ะแฟนเพจ เอ็ม จี ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ ตอนนี้เจี๊ยบมากับรถยนต์ เอ็ม จี สี่ นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ผลิตในไทยนะคะ ก็คือรุ่น ซี เค ดี ค่ะ เจี๊ยบมาถึง สอง รุ่นด้วยกัน และพามาชมถึง สอง สี แต่ความพิเศษของ สอง คันนี้จะต้องบอกเลยว่าเจี๊ยบมีการตกแต่งนะคะ คันสีเทานะคะ เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท คันนี้เจี๊ยบมาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน และเจี๊ยบก็แถมให้ในโปรโมชั่นด้วยส่วนคันสีส้มจะต้องบอกว่าเจี๊ยบมีการตกแต่งภายในค่ะ เป็นตัวมือจับที่เพิ่มไฟเข้าไปนะคะ ทั้งสองคันนะคะ เป็นการตกแต่งที่แตกต่างกันแต่เจี๊ยบแถมให้ในโปรโมชั่นเลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเจี๊ยบจะพามาชมว่าสิ่งที่เจี๊ยบตกแต่งไปเนี่ยมันทำให้รถคันนี้มีความหล่อความพรีเมียมขนาดไหน เรามาเริ่มที่คันสีเทากันก่อนเลยค่ะ คันสีเทาเป็นรุ่นดีนะคะ คุณลูกค้าอย่างที่เจี๊ยบบอกเนาะว่าตัวนี้ราคาค่าตัวของเขาอะค่ะ อยู่แค่ เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เขาจะมีการเปลี่ยนนะคะ กระจังหน้า Adaptive Grille ใหม่นะคะ คุณลูกค้า และตัวนี้ค่ะรุ่นดีนะคะ ไฟเลี้ยวจะไม่มีนะคะ คุณลูกค้าก็จะอยู่ในชุดโคมไฟหน้า ซึ่งถ้ารุ่น X อะค่ะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบแนวตั้ง เดี๋ยวจะจะพาไปชมคันสีส้มอีกทีหนึ่ง ส่วนคันนี้จะบอกแล้วว่าเจี๊ยบมีการตกแต่งค่ะ เป็นชุดตกแต่งอะค่ะของไรเดอร์ เจี๊ยบอะค่ะมีชุดตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตของค่ายไรเดอร์ หรือคุณลูกค้าอยากจะได้เป็นของแวลิก หรืออยากจะเป็นค่ายของลำกานะคะ เจี๊ยบก็มีให้เลือกค่ะคุณลูกค้า นี่คือการดีไซน์ของรถคันนี้ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาไปชมด้านข้างของรถคันนี้กันค่ะเรามาชมด้านข้างของรถคันนี้นะคะ จะต้องแจ้งก่อนเลยว่ารถรุ่นนี้นะคะ เป็นแม็กลายเดิมนะคะ แต่ว่าจะมีแผ่นครอบล้อ ขนาดยางตัวนี้จะเป็น สองหนึ่งห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะคุณลูกค้า แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ล้อแม็กขอบ สิบแปด ก็สามารถทักทายเข้ามาสอบถามรายละเอียดเจี๊ยบเพิ่มเติมได้ว่าคุณเจี๊ยบตอนนี้มีลายล้อแม็กลายไหนนะคะ ให้เลือกก็สามารถแจ้งเจี๊ยบมาได้ ส่วนกระจกมองข้างสังเกตไหมคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะคุณลูกค้า เจี๊ยบมีการเสริมหล่อให้ก็คือตัวงานสเกิร์ตนะคะเป็นสเกิร์ตสีเดียวกับตัวรถเลย ทำให้รถคันนี้ดูมีความหล่อความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น นี่คือการดีไซน์ที่เจี๊ยบแถมในโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาชมท้ายรถของรถรุ่นดีกันค่ะ คุณลูกค้าสังเกตไหมคะว่ารุ่นดีค่ะ จะไม่มีตัวสปอยเลอร์หลัง twin aero wing มานะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับตัวรุ่น X นะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะไฟท้ายก็เหมือนกันนะคะ จะเป็นไฟท้ายซ้ายขวา ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือเหมือนกับตัวโฉมเดิมค่ะ แต่ความพิเศษที่เขามีการปรับเปลี่ยนมาให้กับโฉมใหม่ก็คือตัวนี้ค่ะ มีก้านปัดน้ำฝนให้ มีกล้องมองหลังนะคะ ในรุ่นดี เจ๊ถึงบอกว่ารุ่นดีเนี่ยคือคุ้มค่ามากๆ คุณลูกค้าสังเกตได้เลยว่าได้ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบ ตัวเซ็นเซอร์หลังติดตั้งมาจากโรงงาน และเจี๊ยบมีการนะคะ ใส่ตัวสเกิร์ตให้กับคุณลูกค้าด้วย นี่คือการดีไซน์ภายนอกนะคะ แต่ภายในมีการเปลี่ยนหน้าจอใหม่ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปชมค่ะว่าภายในเขามีการตกแต่งเปลี่ยนอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบนะคะจะพามาชมฟังก์ชันภายในของรถคันนี้กันค่ะ จุดสำคัญที่มีการเปลี่ยนเลยนะคะคุณลูกค้าก็คือตัวหน้าจอจะมีขนาดใหญ่ขึ้น สิบสอง นิ้ว มือจับนะคะจะมีถึง สาม ตำแหน่งเพิ่มเติม แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำค่ะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ อยู่ที่ประตูด้านหลัง ส่วนเบาะตรงนี้ก็ยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนเดิมค่ะคุณลูกค้า พวงมาลัยจะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันต่างๆค่ะ ที่พวงมาลัย เจี๊ยบบอกเลยว่ารุ่นดีเนี่ยมีความคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เพราะราคาของเขาอยู่แค่ เจ็ดแสนกับเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น คุณลูกค้าได้ฟังก์ชันครบแบบนี้เลย และโปรโมชั่นเจี๊ยบบอกเลยว่าในรุ่นดีนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยสเกิร์ตรอบคัน ประตูท้ายไฟฟ้า หรือคุณลูกค้าบอกว่าคุณเจี๊ยบอยากได้เป็นล้อแม็กได้ไหม สามารถทักทายเข้ามาสอบถามรายละเอียดเจี๊ยบเพิ่มเติมได้นะคะ ซึ่งแต่ละเงื่อนไขแต่ละโปรค่ะ ก็จะมีโปรโมชั่นที่แตกต่างกันค่ะคุณลูกค้า โปรดาวน้อย คุณลูกค้าต้องการเป็นแบบว่าชุดแต่งจัดเต็ม ดอกเบี้ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าบอกคุณเจี๊ยบเน้นเป็นแบบโปรดอกเบี้ยพิเศษ เจี๊ยบก็จะมีชุดแต่งค่ะ ที่ให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหรือประตูท้ายไฟฟ้าก็สามารถอะค่ะทักทายเข้ามาสอบถามได้ นี่คือโปรโมชั่นของรุ่นดี และความพิเศษของรุ่นดีที่จะจะจัดให้เพิ่มก็คือเดี๋ยวจะพาไปดูคันสีส้ม เพราะรุ่นดีค่ะ เขาจะไม่มีตรงมือจับอะจะไม่มีไฟ เดี๋ยวเจี๊ยบจะตกแต่งอะค่ะ ภายในอะค่ะ มีไฟอะตรงมือจับให้กับคุณลูกค้าด้วย เดี๋ยวเราไปชมคันสีส้มกัน เพราะคันสีส้มเนี่ยจะเน้นตกแต่งภายใน เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาชมภายในของ เอ็ม จี สี่ รุ่น X ค่ะ คันนี้จะบอกเลยจะเพิ่มความหรูหราให้กับรถคันนี้โดยการเพิ่มไฟค่ะคุณลูกค้าเห็นไหมคะ มือจับทั้งสองจุดด้านหลังนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ไฟห้องโดยสารเพิ่มความสว่างนะคะทำให้แสงอะค่ะตอนกลางคืนนะคะ หรือว่าเราขับขี่นะคะ เราอยากจะเพิ่มไฟเราสามารถเพิ่มได้ทำให้ห้องโดยสารมันดูสว่างมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญถ้าเกิดคุณลูกค้าสามารถตัดสินใจออกรถช่วงนี้ได้นะคะ เจี๊ยบแถมให้เลยค่ะในโปรโมชั่นทุกโปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรดาวน้อย หรือคุณลูกค้าจะเลือกเป็นโปรดอกเบี้ยพิเศษ เจี๊ยบก็จะจัดชุดนี้ให้ด้วยนะคะ เราไปชมด้านหน้าของรถคันนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าเรามีเปลี่ยนฟังก์ชันอะไรไหมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันของรถคันนี้กันค่ะ เจี๊ยบพามาชมภายในของรถรุ่นนี้นะคะ เห็นไหมคะคุณลูกค้า ด้วยความที่หน้าจอของเขาค่ะ มีขนาดใหญ่ขึ้นทำให้รถคันนี้เป็นรถที่ดูดีมีสไตล์มากยิ่งขึ้นเลย แล้วก็ตัวนี้ค่ะ Wireless Charger ก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะคะ กระจกมองหลังก็จะเป็นแบบตัดแสง แล้วก็นะคะที่เก็บแว่นตา แล้วก็มีไฟส่องสว่างให้ค่ะคุณลูกค้า จะถึงบอกว่ารุ่นนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่น เพราะด้วยราคาของเขาค่าตัวนะ ตัวนี้รุ่น X นะคะ แปดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ตัวเบาะที่นั่งก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า ส่วนภายในจะต้องแจ้งก่อนเลยว่ายังเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นสีเงินตัดด้วยสีครีมเน้นความหรูหราอยู่แล้วนะคะ แล้วสิ่งที่เจี๊ยบตกแต่งไปให้เพิ่มเติมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟห้องโดยสารที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ชุดสเกิร์ตประตูท้ายไฟฟ้าจะถึงบอกว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าเลือกรุ่นนี้ระบบความปลอดภัยเขามีครบอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Blind Spot Warning เตือนจุดอับสายตานะคะ เตือนขณะเปลี่ยนเลนนะคะ ฟังก์ชันตัวนี้คือจัดเต็มอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะจะจะพาไปชมฟังก์ชันการดีไซน์ของรถคันนี้นะคะ โดยการเป็นคลิปวิดีโอให้กับคุณลูกค้าได้เห็นภาพเลย แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเจ๊จะมาบอกโปรโมชั่นดีๆ ทั้งสองคันนี้นะคะ ว่าจะมีการจัดโปรโมชั่นอะไรบ้าง เราไปฟังโปรโมชั่นดีๆ และรถแต่งสวยๆทั้งสองคันนี้เลยค่ะ สำหรับรถ เอ็ม จี สี่ นะคะ Electric ทั้ง สอง รุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่น D หรือรุ่น X นะคะ เจี๊ยบมาทวนโปรโมชั่นให้เลยค่ะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ มีให้เลือกหลากหลายค่ายมาก ประตูท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อม kick sensor เป็นตัวท็อปเลยนะคะ และเจี๊ยบจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษก็คือเจี๊ยบใส่ไฟในห้องโดยสารให้กับคุณลูกค้าด้วย ส่วนลูกค้าที่ชอบตกแต่งแบบสไตล์ล้อแม็กขอบ สิบแปด สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเจี๊ยบเพิ่มเติมได้นะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ต้องรีบตัดสินใจเลย อยากได้รถแต่งสวยๆนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เอ็ม จี เจี๊ยบด้วยนะคะ บอกเลยว่าคุณลูกค้าจะไม่ได้พลาด ชุดแต่งสวยๆที่เจี๊ยบจะมีการมาอัปเดตกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ รอชมเลยเพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจี๊ยบจะจัดเต็มด้วยรถ เอ็ม จี สี่ ที่มีการใส่ทั้งชุดแต่งและล้อแม็กให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันนะคะ วันนี้เจี๊ยบขออนุญาตลาไปก่อนแล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามไลฟ์สดของเจี๊ยบด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะคะ หรือว่าช่องทาง YouTube เจี๊ยบนะคะ ก็ขอขอบคุณแฟนเพจทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้เจี๊ยบขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ